ดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคครับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยเนาะ อ่ามื้อนี้ทางช่องเฮาเนาะก็สิมีตัวเลขแนวทางมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ทุกคนทางช่องเนาะ อ่าก็จะมีเลขมีที่มาเนาะประจำงวดวันที่สิบ วันวันที่หนึ่งกันยาเว้าผิดเว้าถูกอีกแล้ววันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ
วันที่หนึ่งกันยา ครับ ครับ อ่ามื้อนี้เฮามีสองช่องนำกันนะครับมีวิไลให้โชคแล้วก็สาวลาวพารวยครับ
แม่น เสียงสาวลาวพารวยก็สิเปลี่ยนไปแน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าแอดเป็นหวัดเนาะ
ครับฝนตกหัวตะเศร้าครับเอฟซี
แม่นเป็นหวัดฝนตก
เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับประจำงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาสิงหาคมนะครับอขอแจ้งบอก เอฟ ซี ว่าแนวทางตัวเลขของเพิ่นได้เข้าตัวกลับเนาะ
แม่น
เนาะสาวลาวเนาะ
ได้เข้าตกกลับได้เข้าสองสี่เนาะ
ครับเพิ่นวงกลมอ่านี่
แม่นเลขวิ่งก็เข้าเนาะวิ่งเข้าสองเนาะ
อ่าเลขวิ่งบนล่างศูนย์กับสอง
แม่นศูนย์กับสอง
ครับสองมานะครับ
มาสองเม็ดเดียว
เอาครับ สำหรับตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมทางสองเข้าสีอ้างอิงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะก่อนนะครับเพราะว่า จังคอยไปตามตัวเลขแนวทางประจำงวด
วัน
วันที่หนึ่งกันยายนพร้อมกันนะครับ อ่าเดี๋ยวโซ่ อ่าครับ ครับนี่เป็นหลักฐานอ้างอิงเด้อครับ เอฟ ซี เฮาครับเป็นหลักฐานอ้างอิงครับ นี่ครับ
อืม
ครับนี่เป็นประจำงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับเข้าตัวกลับครับนั่นครับตัววงกลม ผลวงกลมไปที่สอง สี่นะครับเข้าตัวกลับเด้อครับ เอฟ ซี นี่เป็น หลักฐานเก่าอ้างอิงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับอ่าเมื่อนี้ ทางช่องเฮาครับบ่ว่าจะเป็นสาวลาวพารวยวิไลให้โชคครับได้นำเสนอตัวเลขมีที่มาครับคลิปนี้นะครับเอาหลักฐานเก่ามาอ้างอิงครับประจำงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมา ครับสำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่นขนาดติดตามอยู่นะครับก็ถือว่าใกล้เคียงสำหรับเลขวิ่งบนล่างเพิ่นศูนย์กับสอง สองกับมานะครับพี่น้องก็ถือว่าการนาติดตามอีกสำนักหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขมีที่มาเพราะว่า ทางเฮาได้ลงคลิปหลายคลิปแล้วเนาะสาวลาวเนาะ
แม่นก็หลายคลิปแล้ว
ครับแล้วก็งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนี้เฮาก็ได้ตัวเลขแนวทางมาแล้วเนาะสาวลาว
แม่น
ครับเอา
หาจึงถ้าไปติดตามนำกันเนาะ
ครับอ่าตอนนี้ก็เว้า เบิงวิวท้องไห้ท้องหน้าสวยๆงามๆไปน้ำกันก่อนนะครับ
ฝนตกหากระเสาเนาะวิวมันก็สิงามแน่จักหน่อย
ครับ ท้องฟ้ากันยังว่าเปิดอยู่ครับพี่น้อง
แม่น
บ่รู้ว่าสิได้ออกไปทำคลิปทั้งนอกได้บ่นะครับ เบิงท้องฟ้านะครับ พี่น้อง ก็คือฝนตก หัวแต่หยุดครับพี่น้องบ่ทันได้ถึงสิบนาทีซ้ำนะครับตอนนี้นะครับ ฟ้าก็ยังเป็น
คึมๆอยู่
ครึมๆอยู่นะครับเป็นฝน
แม่น
ปล่อยๆผิวๆอยู่นะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ อ่า ครับสำหรับตัวเลขแนวทาง ตัวเลขมีที่มาเนาะครับประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนเด้อครับ เอฟ ซี ก็ได้มาหอดมาถึงแล้ว นะครับก็คือเก่าคือเดิมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านขอแจ้งให้เข้าใจเนาะสาวลาวเนาะ
โดย
เพราะว่าคลิปแรกนี่ กะสิเป็นชุดเต็มคือเก่า
ให้มาสุดเต็มก่อนเนาะให้
แล้วก็กับสายวิ่งสายแลนเนาะสาวลาวเนาะ
เอฟซีไปพิจารณาเบิ่ง แม่น
แล้วก็สำหรับชุดตัดก็ล่อโค้งสุดท้ายคือเก่านะครับ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนว่า แนวทางตัวเลข หลาย ก็ต้องให้เข้าใจนะครับเพราะว่า ตัวเลขมีที่มานี่ทางช่องเฮาเอาลงหลายคลิปแล้วเนาะสาวลาวเนาะ
แม่นเฮา
เพราะว่าคลิปแรกนี่สิเป็นชุดเต็มเนาะ
คลิปแรกนี่สิเป็นสุดเต็มก่อนเนาะคลิปต่อไปจึงสิตัดถอยลงให้
ครับ สำหรับตัวเลขมีที่มาครับพี่น้องเฮา อ่าผมสิ ให้สาวลาวเว้า
มีสิบสี่คู่เนาะทั้งหมด
แมนครับอ่าเริ่มจากบนล่างจากก่อนวิ่งแนวทางวิ่งก่อน
อืม แม่น แม่น
เดี๋ยวจังสิโซ่ตัวเลขให้ เอฟ ซีฟังนะครับ
ตัวเลขแนวทางเลขมีที่มาเนาะวิ่งบนล่างก็จะมีหนึ่งกับเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งเนาะ วงกลมไปที่เจ็ดเนาะฝันไปที่เจ็ดแล้วก็ประกบคู่ให้สิบสี่คู่เนาะก็จะมี เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสองเนาะแล้วก็หนึ่ง
ก็สำหรับเจ็ดเป็นหลักสิบ
แมนเจ็ดเป็นหลักสิบ
ก็สิมีเจ็ดหาง แล้วก็สำหรับหนึ่งเป็นหลักสิบก็สิมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่คือหนึ่งเป็นหลักสิบ
เนาะ แมน
สำหรับวิ่งบนล่างเพิ่นหนักไปที่เจ็ดเด้อครับ เอฟ ซี หนักไปที่เจ็ดนะครับ เอา คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่แคปหน้าจอว่าเป็นครับก็เตรียมเด้อครับเท่าที่โซ่ตัวเลขแล้วนะครับเพราะว่าแนวทางตัวเลขมีที่มาประจำงวดวันที่หนึ่งกันยาเนาะสาวลาวเนาะ
โดย
อ่ะเตรียมครับเตรียมสมุดปากกาที่แคปหน้าจอว่าเป็น
เอามาเบิ่งนำกันเนาะเตรียมแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางเลขมีที่มา ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ เอาไปพิจารณากันเบิ่ง
เอาครับเอาไหมครับผมสิให้สาวเล่ายืนจับเลยนะครับเพื่อความชัดเจนของตัวเลขแนวทางนะครับ ให้สาวเล่ายืนจับตัวเลขแนวทางให้เลยนะครับ เพราะว่าความชัดเจนของตัวเลขนะครับ
เห็นบ่
อ่าอ่าอ๋อ
อืม
จับอ่า นี่ครับสำหรับเป็นตัวเลขมิถิมานะครับประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนเด้อครับแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับ แคปหน้าจอไว้ครับให้สาวเล่าจับให้นะครับ
แม่น
เพราะว่าความชัดเจนนะครับวิ่งบนล่างด้วยครับ วิ่งบนล่างหนึ่งกับเจ็ด แล้วก็สำหรับ เจ็ดเป็นหลักสิบก็สิมีอยู่เจ็ดหางนะครับ เพิ่นประกบคู่มาให้แล้วนะครับ ก็สิมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดสองนะครับ สำหรับ อ่าเจ็ดเป็นหลักสิบแล้วก็หนึ่งเป็นหลักสิบครับก็สิมีหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนาะสาวลาวเนาะ
โดย
อย่างละเจ็ดหางนะครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ
ยัง
อ่าแคปหน้าจอไว้ครับ
ก็บ่หลายเนาะสำหรับชุดเต็มนี้มีแค่สิบสี่คู่เนาะก็ถือว่าบ่หลาย
ครับ อ่าก็ถือว่าบ่หลายเนาะสาวลาวเนาะสำหรับ
แม่น
เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ย้ำเลยผมย้ำเลยว่าว่ามันหลายตัวโพดล่อชุดตัดคือเก่าคือเดิมเด้อครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าแนวทางตัวเลขมีที่มา คลิปแรกเพิ่นสิให้มาแบบนี้นะครับเป็นชุดเต็มสะก่อนเนาะสาวลาวเนาะ
แม่นแล้วจั่งค่อยตัดน้อยถอยลงให้อีกเนาะ
ครับเอาใจ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากได้ชุดเต็มเนาะ
แม่น
ครับเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านก็อยากได้ชุดเต็มของตัวเลขมีที่มาครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับพิจารณาครับเอาย้ำตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสองนะครับ แล้วก็ หนึ่งเป็นหลักสิบก็สิมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับ แนวทางตัวเลข ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ท่านใด เอฟ ซี ท่านใดว่า หลายตัวหลายชุดก็รอชุดตันเนาะสาวลาวเนาะ
โดยรอท่าไปสุดตัดหรือท่าไปโค้งสุดท้ายก็ได้เนาะติดตามไปเรื่อยๆจนฮอดโค้งสุดท้ายเนาะ
แมนครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางของตัวเลขมีที่มาก็น่าติดตามนะครับก็คือเฮาได้อ้างอิงไปแล้วหลักฐานเก่านะครับออกตัวกลับนะครับสองสี่สี่สองนะครับออกตัวกลับ แล้วก็แนวแนวทางของเพิ่นหลักวิ่งกับมาสองมานะครับ เอา เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามาแล้วแล้วลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับวิไลไฮโซ สาวลาวพารวย เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะสาวลาวเนาะ
โดย
เพราะว่าทางช่องเฮาครับไปติดตามแนวทางตัวเลขหลายสำนักนะครับ เพื่อมีสำนักใดโดนอกโดนใจพี่น้องครับกนะกสิบ่พลาดโอกาสเนาะสาวลาวเนาะ
โดย เอาละเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้เบิ่งได้ชมตัวเลขแนวทางเลขมีที่มาแล้วเนาะกะ อ่าถ้ามักก็แคปหน้าจอถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะเพราะว่าก็เป็นแค่แนวทางเอามาฝากมาต้อนมานำเสนอ เอฟ ซี ทางช่องเฮาไปพิจารณาเนาะ อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางก็เดินดีมาตลอดก็น่าติดตามเนาะ ให้ เอฟ ซี ทุกคน อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะจึงบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆเด็ดๆดีๆจากทางช่องเฮาเนาะอ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามที่เป็นกำลังใจให้ทางช่องตลอดมากะขอบใจหลายๆเนาะที่บ่อ่าที่ยังเป็นกำลังใจ ยังคอยติดตามกันตลอดมา เอาสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอลา เอฟ ซี ทุกคนไปก่อนเนาะเอาไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปเนาะให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเนาะ สบายดี